ผักต่างๆที่เฮามักนะครับ ผักกาดขาว ผักหวานเหลือจากแกงตะวันเนาะ ผักขี้หูดผักจีครับ ปลานิ้นเห็ดตัวเนาะ บะเขือ เห็ด บะหอย สะแล บะเขือมื่นนะฮะ นึ่งไว้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ พี่น้องอาเอาหยังมากินแลง วันนี้เสนอเมนู น้ำพริกบะกอก ผักนึ่งครับผม วัตถุดิบหลักของเรานะฮะ ชุดเครื่องทำน้ำพริกบะกอกนะครับเนาะ ก็มีบะกอกครับ พริกแห้ง ปลาห้า ห้าแห้งหรือว่าปลาสลากนะครับ ผักนะครับ บางส่วนผมเอาไปนึ่งไว้แล้วนะครับเนาะ ส่วนนี้เดี๋ยวค่อยใส่ตอนที่ผักมันใกล้จะสุกครับ ผักชุดแรกที่เรานึ่งไว้นะครับเนาะช่วยโอ้ใกล้จะสุกละ ผักเซตสองที่สุกง่ายๆนะครับเนาะ ผักกาดขาว ผักจี ผักขี้หูด ผักหวานครับ เอาลงไปนึ่งเนาะ บอกไว้ก่อนครับ ระหว่างตีล้อผักนึ่งนะครับ พริกแห้ง ปลาสลากหรือว่าห้าแห้งเนาะครับเนาะ แล้วก็ปลาห้าครับ เอามาหมก เอามาหิงไฟไว้ก่อนให้มันหอมๆเนาะ น้ำพริกบะกอกสูตรอย่างมากินแลง ใส่ห้าแห้งครับผม ห้าแห้งหรือว่าปลาสลากเนาะครับเนาะ บิบิบิให้มันแหลวๆครับ จะได้ตำง่ายเนาะ หอมเตรียมสดนะครับ พริกแห้งหิงไฟ ชูรสตามชอบ ปลาห้ามกเนาะ ใส่ไปเลยครับ ตำให้แหลวเลยครับ ตำแหลวได้ประมาณนี้นะครับ แต้วหน้ามาได้สักน้อยเนาะครับเนาะ ไม่ต้องนักนะฮะ หมอกคลุกคลิกเนาะ บะกอกนี่บางตีเปิดเอาไปเผาก่อนนะครับเนาะ เอาไปย่างก่อนให้หอมๆนี่นะครับเนาะ มาใส่แต่ว่าผมว่าบะกอกสดนี่แหละครับ สุดยอดอยู่แล้วครับเนาะ ใส่ไปตึงเปลือกตึงแกะนี่เนอะ เปลือกเขาก็โอดจับนะ โอดมากินนะล้ำฮะ ใส่ไปสักสองแกนว่าครับเดี๋ยวส้มลำไปเนาะ อืม หอมบะกอกขนาดครับพี่น้องแอดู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 โรยผักชีหรือว่าหอมป้อมเห็นสักหน่อยเนาะ เพิ่มความหอมครับ น้ำพริกบะกอกสูตรอย่างมากินแรง หอมๆเลยครับ ผักของเฮาก็น่าจะสุกได้ตีแล้วครับนี่ โอ้โห หอมผักจีขึ้นมากนะครับ น้ำพริกบะกอกกับผักหนึ่งหลายๆสูตรอย่างมากินแรงครับ มีป่านิดนึงตัววะนี่ อื้อหือไหวแล้วครับ ซาบบะกอกก็สุดยอด นี่เพิ่มไข่ต้มด้วยเอ้า มันจะมีอย่างล้ำกว่านี้ครับดู อื้อหือ น้ำสมุนไพรวันนี้มาเอาเถอะนะครับเนาะ กินข้าวดีกว่าครับ ดูอยากเข้า มาครับ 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 พี่น้องอามาจิ้ม น้ำพริกบะกอกกับป่าหนึ่งผักหนึ่งสูตรอย่างมากินแรงครับผมครับ อยากเข้าขนาดครับ ขออนุญาตโอ๊ตน้ำพริก นี่ครับ เหมาะ หอมๆส้มๆครับสุดยอดเลย อืม บะหอยครับบะหอยบะหอยนึ่ง ขมๆนะครับเนาะอืม น้ำพริกสูตรนี่ไล่กันขนาดนะครับ ส้มๆหอมๆเหมาะ อืม อืมเหมาะก็ เอาป่านิดนึงนะครับนะกุ้ยน้ำพริกเข้าไปครับนี่ น้ำพริกเผ็ดเผ็ดส้มๆหอมๆพี่น้องนะครับเหมาะซะได้ กับบะเขือครับ สแลหนึ่ง <laughs> หอมเหมาะ ผักจีก็มีนะครับ อืม ผักหวานหนึ่งครับ อืม หวานยังหวานอยู่เลยครับ โอดเปลือกบะกอกไปตัวครับ อืมเนาะ มาหอยเนาะ เน็ตแต่ครับเมนูนี่ถ้าหากว่าคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้โอ้เผ็ด ขออนุญาตไปแล้วครับผม ไปกินต่อแล้วครับบ่ไหวหิวข้าวขนาดเหมาะ มาซูมพอกันใกล้ๆครับเนี่ยน้ำพริกบะกอกสูตรนี้นะครับเนาะเหมาะขนาด เห็ดหนังฝ่าปรุงรสรสดีนะครับเนาะสุดยอด สแล โดยเฉพาะบะหอยนึ่งเลยครับขมจำลำมะ ไข่ต้มเหี่ยสักน้อย เหมาะ เอาไปเนี้ยเอาไปทำเอาไปทานกันเลยครับ อืม เนื้อเต้ๆครับผม
ช่วยอุดหนุนสินค้าเป็นทุนในการทำคลิปให้เพจเอาหยังมากินแลง สั่งซื้อไส้อั่วและน้ำพริกลาบได้ที่เพจกาดมั่วครัวเอาหยังมากินแลง ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนครับ